โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมได้นะครับ พระงั่งนะครับฐานดินนะฮะ เกศเอียงนะครับ พระงั่งฐานดินเกศเอียงอกยู นะครับ องค์นี้เนี่ยนะฮะ ที่เอามาให้ดูเนี่ยเพราะว่าได้เดิมๆมา แล้วก็มีคนบอกให้ลงทำคลิปด้วย นะครับ เดี๋ยวก่อนดูพระเรามาคุยกันนิดหนึ่งนะครับ สำหรับนะครับสำหรับท่านที่เพิ่ง มารับชมของผมเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วผมอยากให้ ตั้ง ทัศนคติใหม่ๆไปเลยนะครับ เวลาดูคลิปผมเนี่ย ถ้าท่านอยากได้แบบ องค์ประกอบที่ชัดเจนที่สุด ท่านต้องมองว่าของผมเก๊ก่อน เอาง่ายๆคือของผมเก๊เลยนะครับ พอท่านดูไอ้นี่แม่งงานเก๊ นะครับ แล้วก็ดูว่าเวลาผมบอกว่า ไอ้ที่ผมดูแท้เนี่ยนะครับ ผมดูแบบไหน ผมดูยังไง แล้วท่านก็ดูว่า เอาเก็บความรู้ตรงนั้นเป็นองค์ประกอบของท่านเอง แล้วก็มาเปรียบเทียบนะฮะ เปรียบเทียบกับพิมพ์อื่นๆ องค์อื่นๆนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับที่ <laughs> เพื่อนๆทักมาใน Facebook นะครับ แล้ว ก็บอกว่าติดตามอยู่นะครับ ผมโอเคนะ มันเป็นพลังบวกของผมนะ จริงๆแล้วผมต้องบอกก่อนครับว่าผมเองก็ไม่ค่อยได้อัดคลิปนานมากนะครับ เพิ่งมาอัดเนี่ยวันสองวันนี้แหละฮะอัดลงบางครั้งก็เป็นช็อตเล็กๆนะครับ เป็น screenshot ลงไปแป๊บเดียวเอง นะครับ ผมทำงาน ในโรงเรียนเราเป็น นักวิชาการนะครับ ก็เด็กเริ่มปิดเทอมแล้วเราเองก็ต้องมีงานที่ยุ่งนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาที่จะแบบ มาอัดคลิปอะไร นะครับ ส่วนท่านที่อยากตาม Facebook นะครับ Facebook ของผมคือวิกรมนมหาการ นะครับวอแหวนเลยวออีวิกอรอเรือนะครับ แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็มนมหาการ นะครับ ติดตามกันได้พูดคุยกันได้ แล้วก็มีหลายท่านจริงๆที่เข้ามาคุยไม่ต้องซื้อของผมนะ บอกก่อนนะครับ คือคุณไม่ต้องซื้อของผมเลยนะครับ มาเรียนรู้จากผมแล้วไปซื้อของท่านอื่นก็ได้ นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องซื้อของผมเนี่ย ผมเองก็เป็นนักสะสมเหมือนท่าน นะครับ ถ้าท่านดูคลิปหลายๆคลิปเนี่ยนะครับ บางองค์ก็มีปล่อยแบ่งไปแล้วนะครับ แต่บางองค์เนี่ยฮะที่ผมเก็บพวกตาแดงเนี่ย ผมจะ คือความชอบส่วนตัวตัวผมเป็นคนที่ชอบตาแดงนะฮะก็เลยเก็บเอาไว้เป็นส่วนตัว นะครับ แต่ทีนี้ก็เลยอยากให้ทุกท่านเนี่ย ผมมองว่าบางคนเนี่ยนะ มันมีบางคนทัศนคติคนที่มองว่า บางอย่างที่ตนไม่ได้เนี่ย ก็จะบอกว่าองค์นั้นเก๊ อันเนี้ยผมเองมันเป็นสังคมที่เราเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับผมเป็นคนที่ชอบที่เวลาเขาจะมีกลุ่มไม่กี่คนหรอกครับ 3-4 คนนะครับ 3-4 คนในกลุ่มเราจะเห็นสมมติว่าคุณอยู่ในกลุ่มหรือว่าอะไรหรือว่าจะมี เพื่อนในเฟซกันหรืออะไรเนี่ยท่านจะเห็นคนเหล่านี้นะครับพอไม่ได้พระนั่นปั๊บก็จะสวดแล้ว เริ่มสวดเริ่มอะไรแต่ผมไม่ซีเรียสเพราะว่า สิ่งที่เขาสวดมาหรืออะไรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมมีจุดดูของผมอยู่แล้ว นะครับและในสนามหลายๆองค์ ก็ไม่มีเหมือนผม นะครับแล้วเนื้อหาเนี่ยมาชัดเจนอยู่แล้วของแท้ของปลอม ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยถ้าเห็นของปลอมอ่ะ ท่านจะดี ท่านจะเก่งขึ้นเลย นะครับทุกท่านลองไปซื้อไอ้ ทางเว็บอะนะฮะองค์ละ 700-800 พวก Shopee พวก Lazada นะฮะก็องค์ละไม่กี่ร้อยบาทท่านซื้อมาเลยนะครับมีหลายพิมพ์นิยม ท่านซื้อมาแล้วท่านดู ท่านจะเห็นเนื้อโลหะแบบชัดเจนมากผมเชื่อว่าท่านแทบไม่ต้องส่องพระเลยนะไม่ต้องใช้กล้องส่องพระเลยนะท่านเห็นปั๊บท่านโอ เก๊เนื้อฝ่อเป็นแบบไหน เนื้อผิวทำมาเป็นแบบไหน นะครับขนาดของแท้แบบขนาดของเก๊เนี่ยพิมพ์ลึกความชัดเจนเป็นยังไง สัดส่วนที่ผมบอกเนี่ยมันเป็นรูปแบบไหน พอท่านซื้อของเก๊ปั๊บทุกๆสิ่งที่ผมบอกเนี่ยมันจะเป็นนามธรรมมากยิ่งขึ้น มันจะเป็นสิ่งที่ท่านทุกคนเนี่ยแตะต้องได้และได้องค์ความรู้เยอะมาก ลงทุนนิดนึงนะครับไม่กี่ร้อยบาท ผมก็ซื้อมาเหมือนกัน ผมซื้อฐานฟันปลาใหญ่มาของเก๊เลยซื้อมา700นะครับซื้อมาปั๊บผมโอ้โหแม่งเก๊เลย นะครับแทบไม่ต้องส่องกล้องเลย นะครับแต่ พิมพ์เขาได้ต้องบอกว่าพิมพ์หน้าตาหรือพิมพ์บางองค์ได้นะ แต่ทีนี้ถ้าลองคิดตามผมนะถ้าพิมพ์ได้ แล้วถ้าพระมันไปล้างมาล่ะ แล้วถ้าพระมันไปใช้แบบสึกๆมาล่ะ มันจะน่ากลัวกว่าไหม บางองค์โชว์ภาพ ที่ หายากนะ แล้วก็ผมดูซูมเนื้อเนี่ยเนื้อทองเหลืองแบบแห้งๆเนื้อทองเหลืองแบบใหม่ๆมันไม่ดูแท้นะแต่ส่วนตัวอาจจะแท้แหละอาจจะแท้นะแต่ตัวผมเองอ่ะ เป็นคนที่ เล่นแบบที่มันดูง่ายเพราะผมเชื่อว่าคนไม่เป็นอย่างผมอ่ะคนไม่เป็นอย่างผมเนี่ย ยังดูง่ายคนอื่นก็ต้องดูง่าย นะครับไม่อยากซูมเนื้อแล้วเห็นเนื้ออย่างว้าแล้วแบบ มันแท้เหรอวะมันไม่ควรมีคำถามแบบ ขึ้นมานะครับ ส่วน พิมพ์อื่นๆนะครับหรืออื่นๆเนี่ยผมเองก็อยากให้ท่านไปศึกษาจาก YouTube ท่านอื่นด้วยเพราะว่าเห็นว่ามีหลายคน ที่สร้าง YouTube แบบนี้ขึ้นมานะครับผมเองก็ไม่รู้จะสอนอะไรนะแต่ก็มาให้ดูดีกว่าว่าอันเนี้ยที่ผมดูแท้มันดูยังไง นะครับอ่ะ องค์นี้นะครับเดี๋ยวผมขอปรับแสงแป๊บ ชัดไหมฮะ อันนี้ผมอยู่คอนโดนะไม่ได้อยู่บ้านก็เลย อุปกรณ์อะไรหลายๆอย่างก็ไม่มี องค์นี้นะครับ <coughs> ตามองค์เนี่ยนะฮะตามองค์เนี่ย เขาทากาวสแลกมาทากาวมาเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมซูมได้ไหมเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะฮะมันจะยากๆหน่อยเห็นไหมฮะ มีรอยคราบกาวทามาทั้งองค์นะครับเนื้อเป็นสำริดมันเลยนะเห็นไหมฮะ สำริดเหลืองอมแดงกับน้ำตาลไหมนะ องค์นี้ผิวเดิมๆนะครับองค์นี้ได้จากหิ้งมาเลยนะ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยเห็นไหมฮะห่วงขาดนะห่วงขาดแต่ก็สึกเหมือนใช้มานะครับด้วยส่วนตัวที่วิเคราะห์นะทำไมถึงทากาว คือถ้าสมมติว่าเป็นคนที่อยู่ในชนบทที่อยู่ห่างไกลในร้านค้าที่แบบมันหารักไม่ได้น่ะรักทาทอง แต่ตัวเองมีแผ่นทอง นะครับเมื่อหารักไม่ได้มันก็ต้องมีอีกอย่างหนึ่งคือสีผึ้ง และในทำนองเดียวกันนะถ้าหาสีผึ้งไม่ได้ ก็ต้องเป็นกาว คือคนเราเวลาประมาณว่าแบบส่วนตัวผมคิดนะว่าอาจจะอะไรที่มันง่ายๆจริงๆที่คิดว่าอะไรก็ได้ที่สามารถแปะทอง ในองค์ท่านแล้วเพื่อเขาเรียกเพื่อสิริมงคลแล้วเนี่ย ทำหมดแหละเพราะว่าตัวเองคิดว่าจะไม่ขาย คิดว่าตั้งหิ้งบูชาแต่ก็จริงนะฮะเพราะว่าองค์นี้คือว่า เขาก็ไม่ได้ขายนะครับแต่ว่าคนที่เก็บคือพ่อเขาเก็บมาก็แบ่งมานะครับลูกเขาก็ไม่ได้เก็บเอาไว้ก็มาขายต่อ นะครับองค์นี้ก็จะมีทองเห็นไหมฮะ ทองแปะ ไม่ติดอยู่แล้วครับแต่ติดไม่มากนะครับเป็นรอยมันติดกาวนะฮะก็มีหลุดบ้าง นะครับนี่ฮะ เห็นไหมฮะเป็นรอยกาวเห็นไหมฮะก็มีแปะทอง ตรงใต้ฐานใต้ฐานใต้ฐานที่แปะทองเลยนะ ดินเนี่ยเห็นไหมฮะดินคราบ เขาเรียกว่าสีออกน้ำตาลออกก็เป็นดินแกบนะครับเป็นดินแกบที่ถือว่าสมบูรณ์นะ เพราะว่ายุทธยาเนี่ยพวกยุทธยานะครับก็จะมีดินแกบสีครีมแบบนี้นะครับสีน้ำตาลครีมแบบนี้นะครับใครเล่นยุทธยาก็จะรู้ว่าไอ้พวกนี้จะเป็นดินแกลบ นะครับ นะครับตามซอกตามมุมเนี่ยนะครับพวกสนิมพวกอะไรก็ยังอยู่นะพอส่องกล้องเราก็จะเห็น นะครับความเก่าของสนิมเนี่ยนะครับก็ดูชัดเจนตามพิมพ์นะ พิมพ์นะฮะ โดยตรงนี้ พิมพ์นะฮะหน้าอกเป็นอกยูเห็นไหมฮะ ตรงนี้ฮะจะเป็นเขี้ยวลงมาเป็นกีบแหลมเป็น สร้อยสังวานแหลมนะครับแต่ลักษณะเด่นของพิมพ์นี้ ซ้ายขวาจะเป็นรูปเขี้ยวคล้ายๆเขี้ยวแดคูล่าเขี้ยวลงมาทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับ แล้วก็มีเส้นสร้อยคอเห็นไหมหน้าตาโดดเด่นนะเอ๊ะผม แสงไม่ค่อยสว่างเลยไหม ผมก็เอ๊ะลำบากนะเนี่ยเดี๋ยวกันนะรอสักครู่นะครับสักครู่ได้ไหม โอเคไหมฮะแสงโอเค นะครับ หน้าตาก็จะยิ้มแบบนี้ฮะ พิมพ์เขาจะชัดเจนแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูระดับ มือระดับสายตาอ่ะนี่ครับระดับมือนะฮะสายตาประมาณนี้ ให้ระดับสายตาก่อนประมาณนี้ นะครับเทียบพิมพ์ก่อน นะครับ ของเก๊คุณ search Google หาได้เลยนะฮะ search Google หาได้เลยเนื้อหาต่างกันมากๆนะครับส่วนเรื่องพิมพ์เนี่ยมองเผินๆคุณต้องระวังเพราะพิมพ์ได้เนื้อออกเหลืองด้านๆเหลืองฝ่อๆนะครับโลหะใหม่ๆแล้วกัน นะครับแต่ถ้าโลหะไปล้างมาแล้วทำให้เก่าก็ต้องค่อยๆดูนะครับค่อยๆดูตามซอกดูตามเนื้อ นะครับดูพิมพ์สำคัญเลยดูพิมพ์ นะครับ มันจะลำบากตรงนึงครับ ถ้าสมมุติว่าท่านคิดเหมือนผมไหมถ้าสมมติเป็นของเก๊แล้วพิมพ์ได้เนี่ยแล้วมันใช้เก่าขึ้นมาเนี่ย ไอ้แบบนี้อันตราย นะครับเพราะว่าดีเทลเรื่องพิมพ์หรือว่าเนื้อหาเนี่ยมัน จะลดทอนลงไปนะครับถ้าท่านบอกว่าต้องดู ตามุ้งมีมุ้งมีอะไรตามุ้งสำคัญเลยตามุ้งฟังนะครับตามุ้งเนี่ย พยายามเล่นแบบเป็นลายมุ้งที่ ไม่คมนะไม่คม นะครับเป็นลายมุ้งเป็นเส้นจริงแต่เป็นเส้นแบบขยักขยักนะครับ แล้วเป็นเส้นแบบตามุ้งเลยเป็นขีดๆอ่ะ เหมือนผมมีคลิปเคยลงรอบนึงนะ เป็นตามุ้งเป็นเส้นมุ้งอ่ะถ้าท่านเคยเห็นมุ้งใช่ไหมเป็นเส้นขีดๆเหลี่ยมๆเหมือนกันนะเก๊นะฮะ ตามุ้งตรงหน้าตรงตัวเยอะๆน่ะมุ้งแบบนั้นน่ะมุ้งแบบมุ้งลวดบ้านเราอ่ะเก๊เลยนะ ของผมมีอยู่นะองค์หนึ่งผมซื้อมาเป็นพิมพ์พญางั่งนะพญางั่งนิ้วกระดกพิมพ์ใหญ่ ซื้อมาไม่กี่ร้อยบาทเดี๋ยวยังไงแล้วเหมือนผมทำคลิปลงให้ดูแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามุดว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านไปแล้วเอาให้ดูนะครับว่ามุ้งแบบของปลอมๆอ่ะเป็นยังไง เพราะว่าบางคนยังเข้าใจว่านะสายบางคนก็ยังมองว่าเป็นแท้นะ อันนี้ผมก็ต้องบอกก่อนแล้วแต่คนจะมองนะแล้วแต่คนจะดูส่วนตัวผมดูแบบนี้ดูให้มันดูง่ายไว้ก่อนเนื้อโลหะคือเก่ามันก็ต้องเก่าจริง นะครับดีเทลของพิมพ์มันก็ดูชัดเจน นะครับคราบหล่อโบราณคราบอะไรถ้าสมมติหล่อมาโลหะเดือด โลหะ เนื้อมันได้เนี่ยผมก็ซื้อนะ มันมีองค์ยานต่ำที่ผมได้มาสวยนะเนื้อสวยมากเนื้อสวยมากนะครับ แต่ก็บางคนเขาคงแบบ อาจจะมองไม่ดีผมก็เฉยๆนะถ้าผมเจอผมก็ซื้ออีก นะฮะเป็นพระที่ดูง่ายถ้ามุดเรื่องการหล่อโบราณ ถ้าเรื่องการหล่อโบราณของยานต่ำที่ผมเคยโชว์คุณดูเนื้อเนี่ยอย่างนั้นน่ะ ดูง่ายสุดแล้วดูง่ายสุดแล้วนะฮะยิ่งเนื้อสีอย่างนี้ หล่อโบราณมาเดือดแบบนี้ผิวโลหะแบบนี้แบบที่ดูง่ายนะฮะส่วนอันนี้คือส่วนตัวนะคุณไม่ต้องเชื่อผมในสิ่งที่ผมบอกดูง่ายก็ได้ นะครับแต่คุณดูดีเทลของพระของผมที่ เอามาให้คุณดูว่า มันเป็นยังไง นะครับแล้วก็วันหนึ่งคุณจะเจอของหลายๆคนในสนาม มันเหมือนองค์ผมไหมของเขาอะที่เขาแท้เนี่ย มันใหม่หรือเก่ากว่าของผมเท่านั้นเอง นะครับ ของเก๊นะครับมีพิมพ์ได้แล้วก็ทำผิวรมดำมาแล้วต้องระวังนะครับทำผิวรมดำมาแล้วนั้นต้องระวังไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เกศดาบอาถรรพ์อกยู อันเนี้ยพิมพ์อาถรรพ์อกยูอันเนี้ยพิมพ์ใหญ่กว่านี้หน่อยนะฮะ พิมพ์มาดีมากต้องระวังคือพิมพ์ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังเลย นะครับตอนนี้พิมพ์มาดีมาก ผมก็ไม่รู้ว่านะครับไอผมเองก็ไม่รู้ว่าเขาซื้อของใครไปถอดมาบ้างนะครับเพราะว่าพื้นฐานของพระก๊อปหรือพระเก๊เนี่ยนะครับเขาจะเอาของแท้ไปถอดมานะครับดินส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินแบบ ดินจากพื้นที่ดินจากอยุธยาดินจาก เขาทำดินได้อะผมบอกทำดินดีมากขนาดพระอยุธยาพวกพระบูชาเชียงแสนหรือพระบูชาอยุธยาใหญ่ๆเนี่ย ดินยังทำได้นะครับเซียนหลายคนยังโดนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องดินสำหรับพระงั่งองค์เล็กๆเนี่ยไม่ได้ยากเลย แล้วก็พิมพ์พระก็ทำได้แล้ว นะครับยังไงก็แล้วแต่ก็ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าของปลอมเนี่ยหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็จะมีจุดที่เหมือนกันทุกๆองค์ นะครับ อย่างพิมพ์สะบัดหน้าทรงเครื่องของผมนะถ้ามุดใครดูเฟซผมนะก็จะมีแต่ผมยังไม่ได้โชว์นะครับผมยังไม่ได้โชว์เพราะผมมีจุดดูของผมอยู่ นะครับจุดดูของผมที่ ยังไม่เห็นใครในสนามมีแล้วกัน ผมก็เก็บผมเจอผมก็เก็บเท่านั้นเองคนดูอาจจะดูเก๊ก็ได้ผมไม่ซีเรียสนะผมเป็นนักสะสมอยู่แล้วนะครับไม่ใช่แบบ ซื้อมาขายไป นะครับไม่มี นะองค์นี้นะฮะก็จะดูเนื้อดูสำริดนะฮะไม่ยากครับดูไม่ยาก พิมพ์อย่างนี้เห็นไหม ดูความเก่านะฮะดูความเก่าของเนื้อโลหะอันนี้ตรงไอ้ตรงนี้ให้ผมซื้อเขานะฮะ เนื้อสำริดเห็นไหมฮะเนื้อเหลืองอมแดงเห็นไหม คุณเห็นไหมว่าเหลืองอมแดงกับน้ำตาล นั่นคือวรรณะผิวที่ในสมัยก่อนเราใช้ทองหล่อทองเหลืองมีส่วนผสมทั้งทองแดงด้วยนะครับสังกะสีด้วยพอหล่อมาปั๊บเนี่ยวรรณะต่างๆเนี่ยที่ ผิวก็จะกลับจากทองเหลืองโดนลมโดนอะไรมันก็จะกลับผิวโดนฝุ่นโดนอะไรผ่านเวลายาวนานเนี่ยนะฮะมันก็จะกลับผิวเป็นผิวออกแดง ออกแดงเสร็จปั๊บก็เป็นผิวน้ำตาลเข้ม นี่ครับพอจริงๆถ้ามุดโดนอะไรหน่อยก็จะเป็นแบบเนื้อดำถ้ามุดจัดหน่อยเนี่ยเป็นเนื้อกัดดำนะถ้ามุดเนื้อโลหะเขาจัดหน่อยเห็นไหมฮะอันนี้ผมใช้แสงสว่างเพื่อเห็นเนื้อในนะเห็นไหมฮะเหลืองอมแดงไหม อันนี้มันดูง่ายอันนี้เป็นจุดที่ทำให้ผมซื้อนะไม่ใช่พิมพ์อย่างเดียวก็เป็นเนื้อ นะครับเพราะว่าของเก๊ตอนนี้ทำเนื้อแบบนี้ไม่ได้นะครับ แต่ทำแบบเป็นคราบคราบได้อันนี้บอกกันว่าทำเป็นคราบคราบได้เป็นคราบคราบเป็นเหมือนแท้ได้ คือพิมพ์ตอนนี้คือต้องระวังต้องค่อยๆดูใจเย็นๆนะฮะใจเย็นๆอันนี้ผมเองก็ เอามาโชว์ให้เห็นว่าอันนี้ตรงนี้ได้มาเนี่ยตรงนี้ถือว่า ที่มาเขาดีนะครับแล้วก็ เป็นองค์ที่สวยนะครับมีเรื่องราวในตัวเองนะฮะมีการแปะทองมีการบูชา มีเรื่องราวมีสตอรี่ในสิ่งที่ของเขามีมันคือเสน่ห์ของพระงั่งนะครับบางคนใช้มานี่สึกโอ้โห สุดยอดนะถ้าบางคนแบบของแท้ๆใช้มาศึกนี่แบบสุดยอดเลยนะ แล้วมีอีกองค์ครับมีอีกองค์ที่กำลังจะมานะฮะมีองค์ที่เขาบอกว่าเป็นของ ทวดเขาที่เคยเป็นเสือเก่าสุพรรณอันเนี้ยตัวผมเองอ่ะก็ฟังหูไว้หูไม่ได้เชื่อทุกเรื่องนะ แต่ว่าถ้าของได้มาเดี๋ยวผมจะอัดวิดีโอลงให้ดูว่า เฮ้ยไอเรื่องที่เขาเล่าให้เราฟังเนี่ยเราทดไว้ในใจก่อนนะ แต่ของที่เราได้เห็นเนี่ย มันเป็นรูปธรรมแล้วอะ จากนามธรรมอะฟังมาแต่นี่เป็นรูปธรรมที่เราสามารถแตะได้อะแล้ว เขาเรียกว่าบริบทขององค์พระ แล้วก็องค์ประกอบดีเทลต่างๆของพระเนี่ยดูตามรูปที่ผมเคยลงไว้นะที่ผ่านมาเนี่ย ที่เพิ่งลงนะฮะ องค์นั้นน่ะเก่าๆที่ถักลวดแดงแล้วห่อผ้าอันนั้นน่ะ คนโบราณเขาใช้แบบนั้นจริงๆนะครับเขาห่อแบบนั้นจริงๆแล้วก็เขาใช้ลวดถักแบบนั้นจริงๆนะครับเพียงแต่ว่าดีเทลตรงเรื่องที่เขาได้อะไรมาเนี่ย เราไม่สามารถรู้เลย นะครับเพราะเขาบอกว่าเป็นของพ่อเขาของทวดเขาอีกทีคือเขาได้มาจากพ่อพ่อก็เล่าว่าเป็นของทวด สมัยก่อนพ่อทวดเขาเป็นแบบเขาเรียกว่านักเลงกับพวกเสือเก่า นะครับพวกนักเลงเก่า มีของเยอะมีพวกคาถามีของเยอะ นะครับก็มีองค์เนี้ยที่เขาเก็บมานะครับ องค์นี้ก็พอเขาตกถึงเขาแล้วนะครับตอนนี้ผมเองก็รอของมาส่ง นะครับตรงนี้ผมสนใจแค่ ของ อย่างเดียวสนใจแค่ของเพราะว่า ไอ้แบบนี้มันหายากนะครับจะเรื่องราวจะแบบไหนก็แล้วแต่เราทุกคนนะครับสามารถเขียนเติมแต่งเรื่องราวได้หมดนะครับผมไม่ซีเรียสแต่ว่าของต้องแท้นะ ผมสนใจอย่างเดียวว่าเรื่องราวคุณเล่าให้ผมฟังเนี่ย ผมฟัง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมสนใจคือของต้องแท้ เห็นตามภาพเหมือนตามภาพอะไรอย่างเงี้ยนักสะสมแบบเราเนี่ยผมกับคุณเนี่ยจะเหมือนกัน เรื่องราวเป็นยังไงผมไม่รู้ แต่ของอ่ะ ของที่ได้อ่ะไม่ต้องแท้ นะครับใครจะสวดพระผมหรือว่าอะไรกูดูแท้เนี่ย มันดูง่ายมันจบมันไม่ใช่แค่ว่าเราดูง่ายแล้วคนอื่นเขาดูไม่เขาดูเก๊ มีไม่กี่คนหรอกครับที่ดูแย่นะฮะที่ดูองค์นี้ดูยากจังเลยอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวผมเชื่อนะว่าอะไรที่มันดูง่ายนะฮะมันก็ดูง่ายนะฮะโอเคครับ จริงๆก็อยากมาคุยเยอะๆนะฮะก็อยากมาคุยเยอะๆแล้วก็รู้สึกขอบคุณนะฮะขอบคุณพี่ๆที่ทัก อันนี้รู้สึกขอบคุณจริงๆอันนี้คืออยากขอบคุณนะฮะถ้าสมมติพี่เขาดูคลิปผมอยู่พี่ที่ ทักมาหลายคนที่บอกว่าติดตามจาก YouTube ของผมอยู่แล้วก็ทักมาใน Facebook วิกรมนมหาการ ว่าติดตามอยู่นะครับว่างๆจะส่งพระงั่งให้ดูคือหลายคนมากหลายคนมากจริงๆ อันนี้มันเหมือนเป็นพลังบวกนะเวลาเราทำงานเหนื่อยๆแล้วเจอแบบนี้เราชื่นใจนะ เราชื่นใจเราโอเคที่ว่า ไม่จำเป็นต้องมีคนติดตามเยอะแต่ว่าก็มีคนรับชมแล้วก็ได้ความรู้จากตรงนี้เราเนี่ยเราโอเคนะฮะ องค์นี้ก็ เป็นอีกองค์ครับที่ส่วนตัวมาว่าเฮ้ยมันหายาก มันหายากมันมี2องค์มันที่ผมเคยลงไว้เคยลงเอาไว้ นะครับ เนี่ยเพิ่งมาได้องค์ที่3นะครับแล้วผิวเดิมๆแล้วเนื้อเหลืองอมแดงนี่เหลืองกลับอันนี้คือแบบโอ้ยผิวเดิมทั้งองค์จริงๆนะอันนี้ต้องบอกว่าผิวหิ้งจริงๆนะ ดูนี่แต่เสียนี่คือองค์เนี่ยทากาวเพื่อแปะทอง อันนี้อะไรที่แบบ เราเข้าใจที่ว่ามันเรียบง่ายมันเรียบง่าย แล้วมันก็เป็นอันที่ดูง่ายด้วยนะฮะอันนี้มาให้ชมกัน ทางลวดลายดีเทลเนื้อนะฮะเนื้อหาเป็นแบบนี้นะคุณดูเนื้อนะฮะ นะครับสนิมเนี่ยขึ้นทั้งองค์นะ คิดว่าถ้าสมมติไม่มีทากาวเนี่ยเรามักจะเห็นสนิมผุดจากเนื้อที่มันดูง่ายๆ นะครับ detail จากซอกที่เป็นเขาเรียกว่าคราบเบ้าคราบเขม่าที่หล่อนะครับก็จะเห็น นะครับผิวพวกนี้ก็เป็นพวกการบล็อกของน้ำ บล็อกด้วย ดินอีกทีแล้วก็ทาเขาเรียกว่า น้ำขี้วัวนะครับเมื่อความร้อนมันเคลือบผิวโลหะมันก็จะเป็นออกผิวน้ำตาลนะครับก็มี นะครับบางจุดเป็นผิวน้ำตาลบางจุดเป็นผิวน้ำตาลแดงแล้วตามกำลังไฟ นะครับหล่อโบราณมานะครับตรงนี้ถ้ามุดหล่อโบราณมานะครับถ้าหล่อแบบไฟแรง โลหะที่ได้อาจจะไม่สวยมาก มันก็จะดูง่ายกว่านะครับเพราะเป็นโลหะเดือดนะครับผิวก็จะเข้มข้นกว่าออกแดงบ้างนะครับทำไมเล่นเนื้อแดง <coughs> เพราะเนื้อแดงเป็นเนื้อที่หายากในสมัยก่อนจริงๆแล้วในอยุธยาตอนต้นตอนกลางตอนปลาย นะครับส่วนใหญ่พระชายอยุธยามักจะเป็นเนื้อทองแดง นะฟังนะครับส่วนใหญ่พระชายอยุธยามักจะเป็นเนื้อทองแดงกับดำ นะครับพออยุธยาตอนปลาย บทบาทของการหล่อโบราณนั่นคือมีทองเหลืองเข้ามามีบทบาทมากขึ้น นะครับการหล่อโบราณในพระรัตนะต่างๆเนี่ยก็จะใช้ทองเหลืองซะส่วนใหญ่ เพราะว่าทองเหลืองเนี่ยนะครับเป็นโลหะที่แข็งนะครับแล้วก็มีการหล่อมาเรื่อยๆและมีการเกาะพิมพ์ และมีการรักษาพระได้แข็งแรงมากกว่าเนื้อทองแดงเพราะเนื้อทองแดงเป็นโลหะที่นิ่ม พอมายุคตรงนี้ไม่ว่าจะเป็น รัตนตอนปลายแล้ว โลหะทองแดงก็เป็นส่วนหนึ่งของการผสมเหมือนกันนะครับแต่อาจจะไม่มากพอเทลงไปเนี่ยเนื้อทองเหลืองก็จะเยอะสมมติหม้อหนึ่งอ่ะ ทองเหลืองก็ไปแล้ว 70% นะครับทองแดงก็มีไม่เท่าไหร่ถ้าเป็นบล็อกแรกเทลงไปทองเจอเนื้อทองแดงเยอะ ช่อหนึ่งหรือองค์หนึ่งมีไม่กี่องค์เขาก็ หม้อถ้าสมมติว่าหม้อเทเนี่ยฮะ มันเทเป็นองค์เพราะว่าพระชัยเทเป็นองค์ นะครับเขาก็จะ เหมือนเป็น มีไม่กี่องค์สมมติเทได้ประมาณ20องค์10องค์เนี่ยจะมีทองแดงแค่องค์2องค์ นะครับหรือองค์เดียว นะครับ พวกเนื้อพวกนี้ก็เลยเป็นอะไรที่หายากแล้วก็บางองค์บางครั้งถ้ามันหล่อติดกับเนื้อทองเหลืองเนี่ย นะครับ ทองแดงก็น้อยไม่ค่อยจะมีก็จะเป็นเหลืองอมแดงแบบองค์นี้ฮะมีเหลืองอมแดงเหลืองอมเขียวบ้างอันนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะฮะ องค์นี้ครับ องค์นี้เรามาพูดถึงเรื่องพระพุทธคุณ พระพุทธคุณองค์นี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นนะครับ เน้นเรื่องคงกระพันชาตรีนะครับ ที่เขาพูดกันนะ คงกระพันชาตรีและอกยูเนี่ยเป็นอกที่คล้ายๆกับพิมพ์ใหญ่ นั่นคือพิมพ์อาถรรพ์ นะครับ พวกเป็นพิมพ์อาถรรพ์ก็พวก ล้างอาถรรพ์ได้นะครับ พวกล้างอาถรรพ์พวกทำน้ำมนต์ได้ นะครับ เป็นองค์ที่สามารถเดินทางไปไหนและแคล้วคลาดปลอดภัยกันผีได้ นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมแนะนำและแนะนำมาตลอด นะครับ บูชา การบูชาผมอยากให้บูชาแบบสายเทพ นะครับ คุณลองทำแบบที่ผมดูแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นนะครับ บางคนใส่เลือดโอ้ยเท่โอ้ใส่เลือด ชีวิตคุณจะพบแต่เรื่องที่ยุ่งยาก บางอย่างคุณขอได้จริง แต่วันหนึ่งถ้าคุณแบบ ถึงคราวเคราะห์ หรือบูชาท่านไม่ดีเนี่ย เรื่องคุณเคยฟังเรื่องเล่าที่ไม่ดีไม่ดีเกี่ยวกับพระงั่งไหม คุณก็จะเจอแบบนั้น เพราะเป็นการบูชาแบบผี คุณก็จะได้ผี นะครับ ใครมาถามผมบูชา ผมก็บอกแนะนำแบบนี้ทุกคนบูชา เพราะว่าผมบูชาผมดีผมบอกก่อนเลยนะ ผมบูชาแบบนี้แล้วผมดี นะครับ ผมเชื่อว่าคนที่ชอบว่าผมใน Facebook เนี่ย ก็ฟังอยู่ก็ดูอยู่ เขาคงทำเหมือนผมเหมือนกัน นะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่ผมอยากบอกว่าผมเป็นคนที่อโหสิให้ทุกคนได้นะ ผมไม่ซีเรียสเลย นะครับ ส่วนใครจะติดตาม Facebook นะครับ ก็บอกไปแล้วนะครับ ว่าข้างต้นชื่อวิกรมนมหาการ ก็สามารถเข้ามาทักทายได้ มาพูดคุยได้ครับ ไม่ต้องซื้อพระผมนะ ไม่จำเป็นต้องซื้อพระผม ไม่จำเป็นคิดว่าเฮ้ยทักเขาแล้วเกรงใจเขาต้องซื้อพระไม่จำเป็นเลยนะ ไม่จำเป็น นะครับ มาคุยกับผมมาแลกเปลี่ยนความรู้ได้ นะครับ ขออย่างเดียวอย่าเอาพระใครมาเช็คกับผม ผมไม่กล้าเช็คให้ นะครับ ผมเองไม่ใช่คนที่เก่งเลยขนาดนั้นนะครับ แต่ผมดูพระในส่วนที่ผมมองว่า ถ้าคุณดู คุณก็ดูแท้ เราเป็นนักสะสม เราสะสมของที่มันดูง่าย ดูของผม แล้วไปดูของคนอื่นดูว่ามันเหมือนกันไหม บริบทผิวที่ใช้มาแล้วผิวมัน กับบริบทผิว ที่ไม่ได้ใช้ มันไม่เหมือนกัน ใครก็ตามเขาบอกว่าเออเนี่ยผมผิวมันผมใช้มา แล้วมาเทียบกับผิวหิ้ง ผิวหิ้งแบบเนี้ยเก๊ คนคนนี้ ไม่จริงใจ เขากะขายของเขา แล้วสิ่งหนึ่งๆนะครับ คุณต้องคำนึงถึงเรื่องเกี่ยวกับบริบทการใช้งานของพระด้วย นะครับ เหมือนโอ่งน้ำในบ้านกับโอ่งน้ำหน้าบ้าน อันไหนมันจะเก่าเร็วกว่ากันไอ้ผมนี่คือง่ายๆนะ นี่คือไอ้ที่ง่ายๆ เหมือน ที่ตากผ้ากลางแดดหน้าบ้านทุกวันกับตากผ้าในบ้าน อันไหนมันจะเก่ามันจะซีดกว่ากัน เห็นไหมฮะ แล้วผมบอกว่าถ้าสมมุติว่าอันข้างนอกมันเก่ากว่าเนี่ย ผมจะบอกได้ไหมว่า ไอ้ข้างนอกเนี่ยที่แห้งๆเก่าๆเนี่ยมันสร้างมาก่อน ไอ้ของในบ้าน มันก็บอกไม่ได้ เห็นไหมครับ เพราะบริบทการใช้งานมันต่างกัน มันเทียบไม่ได้ นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็หวังว่า จะได้ประโยชน์นะ อันนี้ก็เหมือนมาพูดคุย อันนี้มาทำคลิปให้คนเขาขอให้ผมมาลงคลิปหน่อย องค์นี้ผมเชื่อว่าถ้าไม่ดีจริงนะ ถ้าไม่ดีจริงเขาจะไม่พยายามหาอะไรมาติดเพื่อแปะทอง นะครับ เขาจะไม่พยายามจริงๆ ไม่พยายามหา เขาเรียกว่า หารักไม่ได้ หาสีผึ้งไม่ได้ เอากาวก็ได้วะ เพื่อแปะทองให้ได้ อันเนี้ย ผมมั่นใจเขาต้องขออะไรได้สักอย่างแล้วแปะทอง เจ้าของเก่าเขาก็บอกผมไว้นะ เนี่ยทางพ่อเขาเองก็ เหมือนแปะทองเพราะว่าขออะไรได้ ขออะไรเราได้ นะครับนี่ตั้งบนหิ้งนะ ไม่ได้ใช้เลยนะ พระสวย อันนี้พูดง่ายว่าสมบูรณ์และเดิมมาก ดินแกบยังอยู่เลยคุณ นะฮะดินแกบยังอยู่เลย นะครับ ปิดทองใต้ฐานด้วย เอานี้มาให้นี่ปากยิ้มโอ้โหดูง่ายง่ายส่วนตัวผมดูง่ายนะ เห็นพิมพ์อย่างเงี้ยโอ้โหดูง่ายเลยเนี่ยคือแล้วแต่คนจะเล่นนะแต่ผม ดูง่าย แล้วคุณน่ะลองจำพิมพ์ของผมนะฮะลองดูเนื้อแบบเนี้ย แล้วไปเทียบคนอื่นดูว่าเขาเหมือนของผมไหม เท่านั้นเองนะครับอันนี้คือสิ่งง่ายๆเบสิกเลย แล้วก็ขอขอบคุณที่ทุกคนติดตามนะครับขอบคุณมากๆนะครับได้พลังบวกมากๆขอบคุณครับแล้วก็ขอให้ทุกคนก็ใจเย็นๆก่อนซื้อนะใจเย็นตัดสินใจดีๆนะครับเรื่องเล่าทุกเรื่อง เราทุกคนแต่งได้หมด นะครับคุณไม่ต้องฟังเรื่องเล่า แล้วตัดสินใจว่าพระต้องแท้ นะครับเรื่องเล่าฟังเป็นเรื่อง ฟังเป็นสตอรี่ไปแล้วกัน นะครับแต่สำคัญคือองค์พระต้องแท้และดูง่ายจำไว้นะครับต้องดูง่าย องค์ไหนที่คุณดูแล้วทำไมเนื้อโลหะมันใหม่ๆวะ พันผ้าเก่ามาแต่เนื้อโลหะแม่งใหม่ อะไรที่มันเราดูแล้วมันคาใจหรือมันขัดตาอย่าไปซื้อเท่านั้นเองครับไม่ยาก นะครับซื้อของที่เราชอบซื้อของที่เราดูแล้วมันเราแท้ดูง่ายๆเนี่ยสบายใจครับ นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับผม